เห็นปะเนี่ยวิ วิ
ครัวเกียว
ครัวเกลเหรอ ลูกค้า
นี่
เปิดร้านเลยคะ
สุกี้
อ๋อ
พบกับครัวเกลค่ะ เป็นร้านสุกี้เปิดใหม่นะคะทุกคนค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนค่ะหลายคนคงคิดถึงเจ๊เกลแล้ว
เห็นปะเนี่ย วิ วิ
วันนี้เจ๊เกลของเรานะคะ มาเปิดร้านทำการแล้วนะคะทุกคนค่ะ แต่วันนี้นะคะมาเปิดร้านสุกี้ค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เจ๊เกลได้รับของขวัญเป็นเครื่องครัวค่ะ เครื่องครัวชุดใหม่ทันสมัยสุดๆไปเลยนะคะ ทุกคน เจ๊เกลของเราไม่ธรรมดานะคะ ได้รับเครื่องครัวแล้วก็เปิดร้านสุกี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะเจ๊เกลไม่ธรรมดาจริงๆนะคะทำไปก็ชมตัวเองไปด้วยไม่ต้องรอให้ใครชมนะคะ สุดยอดมากในส่วนของพี่พี่ FC ก็มีมาเม้นอย่างเช่นว่า แม่ค้าระวังพุงลวกนะจ๊ะ พุงก็จะชนพ่อแล้วค่ะ เอ็นดู บางคนก็บอกว่า อย่าไปรอให้ใครชม ชมตัวเองไปเลย และมีคอมเมนต์นี้นะคะถูกใจมอสแน่นอนบอกว่า ร้านเจเกลพุงกลาง พี่ไอซ์รับบทลูกค้า ในฐานะเกลรักไอซ์ไม่รักมอส
แทนแทนแทนเฮ้ยน้องแอบดู <laughs> ปิดตา ปิดตากี่โมง ปิดตา ปิดตาห้ามแอบดู เห็นปะเนี่ยวิ วิ
นี่
เปิดร้านเลยคะ
สุกี
อ๋อ้สุกี้เหรอคะ
ได้ค่ะ
ว่าหมูเด้ง เอาสุกี้เนื้อติดเสื้อได้ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้คือของเล่นพี่ไอ
อ๋อเหรอ อ๋อเอางั้นกินปลอมๆได้ไหม โอเคนะ วันนี้อาหารไม่เค็มแน่นอน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเกลมีถุงอะไร ถูกต้องแล้วตรงนี้เค็มไหมขอชิมหน่อย
ไม่อยาก
<laughs> อันนี้มันเหมือน ไหนดูสิ
อันนี้ก็เป็นสีแดง
ว้าย หม้อติดแล้ว อุ้ยร้อนแล้วค่ะ ร้อนแล้วค่ะ อย่าเอามือไปโดนนะคะ ร้อนค่ะ
ชุบฟ้าก็ใส่ถุงมืออยู่
อุ้ย เกล น้ำเดือด
ร้อนนะระวังร้อนนะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย
อุ้ย
ใส่เลยบีบเลยค่ะ
เออไข่ต้มได้นะ ไข่ต้มใส่ไข่ต้มลงไปก่อนลูกนึง
เดี๋ยว อย่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยายดูให้
มันบีบแน่น
ครัวยายหนิงก็ครัวยายหนิงเหอะ
นะ
เนาะ
นี่ครัวยายอะไรนะครัวยายเกล
ครัวเจ๊เกล
เดี๋ยวอันนี้ไม่ออก
ครัว เกียว
ครัวเกลเหรอ ลูกค้าเข้าใจ ร้านมันเพิ่งเปิด
โอ้
น้องเก่งอ่ะ
นี่ไง
น้องเก่งอ่ะ
นี่ไง
น้องเก่งอ่ะ
นี่ไงขึ้นเส้น
ก็ทำได้ไง
เกลทำได้ไงอ่ะ
เก่งอ่ะเออ
แล้วอันนี้ใครกินคะเจ๊
ไม่ได้เขย่า
อันนี้ให้ไอกิน
เอ้ย <laughs> แม่ค้าชิมก่อนได้ไหม ทำไมอ่ะ
เพราะมันเป็นน้ำ
ต้องใส่อันนี้ ดูสิ
ร้อนมาก
ร้อน
เนี่ยเป็นเจลเนี่ยเป็นเจลแล้วเนี่ย เนี่ยเป็นเจลแล้วเห็นปะ
เอ้ย ใครกินน่ะ
พี่ไอ
เฮ้ย แม่ค้าลองก่อนเลยนะคะ ลูกค้าก็แอบกลัวนิดนึง
นี่
ไม่เป็นไรไปเก็บเต็มเรียบร้อย
นี่ นี่
ไม่เป็นไรไปเก็บเต็มเรียบร้อย
นี่เตรียม ambulance ยังพี่สาว
โอ้ยท้องร้องแล้วค่ะแม่ค้า
เนี่ย
จะกินก่อนหรือเปล่า
เส้นเยอะเลยนะเนี่ย
อุ้ยร้อนอ่ะ อุ้ย อุ้ย หม้อสุกแล้วเหรอ
กลัวเกล
โอเกลเหรอลูกค้าเข้าใจร้านมันเพิ่งเปิดนี
โอ้
่
น้องเก่งอ่ะ
นี่ไงขึ้นเส้น
เขาทำได้ไง
เกลทำได้ไงอ่ะ
เก่งอ่ะเออ
ร้านนี้ใครกินคะเจ๊
ไม่เขย่า
อันนี้ให้อายอีก
เอ้ย แม่ค้าชิมก่อนได้ไหม ทำไมอ่ะ
เพราะมันเป็นน้ำ
ต้องใส่อันนี้ ดูสิ
ร้อนมาก
ร้อน
เนี่ยเป็นเจลเนี่ยเป็นเจลแล้วเนี่ย เนี่ยเป็นเจลแล้วเห็นปะ
เอ้ยใครกินน่ะ
พี่ไอ
เฮ้ย แม่ค้าลองก่อนเลยนะคะ ลูกค้าก็แอบกลัวนิดนึง
นี่เตรียม ambulance ยังพี่สาว
โอ้ยท้องร้องแล้วค่ะแม่ค้า
เส้นเยอะเลยนะเนี่ย
อุ้ยร้อนอ่ะ อุ้ย อุ้ย หม้อสุกแล้วเหรอ